นี่เป็นเต้าหู้นะครับ ใส่เต้าหู้ลงไปทอดนะครับ ให้น้ำมันเขาร้อนก่อนนะครับ ไม่งั้นใส่เต้าหู้ลงไปนี่เขาจะเละนะครับ เขากรอบนอกนุ่มในนะครับ ปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ ใจเย็นๆนะครับ นี่เป็นเต้าหู้คลองแงะนะครับ ผมจะมาทำเป็นอาหารทานเล่นนะครับ หรือออเดิร์ฟนะครับ กับเมนูเต้าหู้ผัดพริกเกลือนะครับ ได้แล้วไปพักไว้ครับ แล้วก็เครื่องนะครับ เครื่องก็จะมีนี่ครับ กระเทียมต้นหอมแล้วก็พริกชี้ฟ้าครับ ผัดให้กระเทียมเขาหอมนะครับ เสร็จแล้วเต้าหู้ที่เราทอดเมื่อสักครู่นะครับ ลงไปครับ คราวนี้ก็ปรุงรสชาตินะครับ ปรุงรสชาติก็จะมีชูรสนะครับ แล้วก็ผงพริกเกลือนะครับ ผัดนะครับ ผัดให้รสชาติเข้ากันนะครับ นี่ครับ ถ้าเราทอดไม่แข็งนะครับ ผัดก็จะแตกนะครับ เพิ่มความหอมด้วยเหล้าจีนนะครับ ได้แล้วครับ เต้าหู้ผัดพริกเกลือครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ สวัสดีครับ